ต้มหน่อไม้เตาฟืน สูตรต้มหน่อไม้สดให้อร่อย ใส่เกลือเล็กน้อย ใส่น้ำตาลนิดนึง เพื่อให้รสชาติกลมกล่อม ลดความเผ็ดร้อนของหน่อไม้ เป็นสูตรง่ายๆ ของคนบ้านๆ สิเฮ็ดให้หน่อไม้อ่อนค่ะพี่น้อง ลดความเผ็ดร้อนของหน่อไม้ลง <laughs> เกือบคว่ำแล้ว เนี่ย อ่อนนุ่มนะพี่น้อง หน่อไม้กิมซุง สูตรหน่อไม้ต้ม สูตรง่ายๆ แบบบ้านๆ เกือบคว่ำเลยเมื่อกี้ ต้มด้วยไม้ฟืนค่ะ ก็สิได้หอมกลิ่นควันไฟ เพิ่มรสชาติให้อร่อยขึ้นไปอีก ด้วยสูตรหน่อไม้ต้มแบบบ้านๆ ก็ทำง่ายๆ แค่ใส่เกลือ พอประมาณ แล้วแต่หน่อไม้จะเยอะหรือไม่เยอะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปเล็กน้อย ได้หมด ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลทรายแดงหรือทรายขาว เราก็ใส่ไปเล็กน้อย เพื่อเพิ่มความกลมกล่อมให้กับหน่อไม้ จะทำให้หน่อไม้นิ่มไม่แข็งกระด้าง ก็ชวนรับประทานลดความเผ็ดร้อนของหน่อไม้ได้ด้วย นี่ค่ะพี่น้อง ต้มหน่อไม้อีกแล้ว สิไปแกงขาย ขายหน้าบ้านตัวเอง พิกัดทางขึ้นน้ำตกเพชรพนมวัด จะขายส้มตำไก่ย่าง ซุปหน่อไม้ แกงหน่อไม้ ลาบน้ำตก ยำ ขายครบสูตร ส้มตำไก่ย่าง ลาบน้ำตก ซุปหน่อไม้ พิกัดทางขึ้นน้ำตกค่ะ วันนี้เราก็มาทำสูตรหน่อไม้ต้มง่ายๆ แบบวิถีบ้านๆ ค่ะ